เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ผม TiwTor gamer ในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นฆาตกรรมที่ชื่อว่า The Trapper นะฮะ add-on พอสีแดงมันต้องสอนเลยนะครับ เซอร์เหยียบกับดักตีนแตกแน่นอน แถบกลางเองด้วยนะ เดี๋ยววางกับดักไปก่อน แค่นี้ ก็น่าจะพอแล้วก็เจอเลยไง ก็เจอเลยไง แล้วมันยังไง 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 ฮาวิตอริโอ ไม่โดดด้วยไง ฝั่งนี้ปั่นได้เยอะแล้วนะ เขาจะปั่นได้เยอะแล้วนะ กระทืบไป ก็อยู่สองคนไง อยู่สองคนไง แล้วยังไงเฟืองเหม็น โอ้เสร็จเครื่องหนึ่งแล้วไง ก็เสร็จเครื่องหนึ่งแล้วไงรอล้มไม้ด้วยไง รอล้มไม้ด้วย โดนก่อนนะทีนึง ก็ได้ทั้งคนทั้งไม้ไง ก็ได้ทั้งคนทั้งไม้ไง โอ้แล้วส่องไฟด้วยไง ส่องไฟด้วยไง ก็จะห้าวมากๆนะ โอเคฝั่งนั้นมีคนเหยียบกับดักแล้วนะ เฟืองเหม็น สมน้ำหน้า แล้วก็แตกไป โอเค เดี๋ยววางตรงนี้แหละ คิดว่ามันน่าจะวนตรงเนี้ย น่าจะได้หลายรอบอยู่ โอเคส่องไฟ โอเคนั่นไง ก็ติดเลยไง อะไรอ่ะ จะถอนเสาเหรอ แตกนะ อ้าว อันนี้ก็สวยดี นี่ก็สวยดี ก็ล้มสองแล้วแขวนอยู่บนเสาหนึ่ง ไม่น่ารอดนะ รอดยากนะแบบเนี้ย โอเคไปแขวนเลย รอดยากนะแบบเนี้ย โอเคช่วยนะ เอาวิตอริโอไปแขวนก่อน โอเคช่วยนะ จะเซตกับดักตรงนี้ใหม่ก่อน โอเค ไม่ต้อง ตั้งเยอะ ไม่ต้องตั้งเยอะเลย ตั้งแค่ตรงที่เขาจะวน ช่วยเหรอ ช่วยแบบนี้ก็สวยดิ ช่วยแบบนี้ก็สวยดิ ให้เอด้า เอด้าช่วยนี้ก็เหยียบกับดักไง ก็เหยียบกับดักไง ก็เหยียบกับดักไงเฟืองมิน ก็แตกไป ก็เหยียบกับดักขนาดนี้ โอ้ส่องไฟแล้วไง ก็อยากจะส่องไฟมากๆไง เดี๋ยวแขวนนี่เลย โอเค เขาอยู่ฝั่งโน้นนะทางบ้านเล็ก โอเคก็ช่วยกันแล้วไง ช่วยกันไวอยู่นะ ช่วยกันไวแบบนี้ก็ตายไวนะ ตั้งตรงนี้เลย กับดัก โอเคโดดไปแล้ว เดี๋ยวมันต้องวนอะวนแน่ๆ โอเค ยังไงเพื่อน ยังไง ยังไงบิน ยังบินโอเวอร์เบก ไปไหนแล้วโอ้หลงไง ก็หลงไง แต่ได้ยินเสียงไง โอเค มีความหลงเล็กน้อย ยังไง กระทืบเอากระทืบใบมาไง ก็กระทืบใบมาไงแล้วข้ามช้าๆไงโอ้โหตีไม่โดนอีก แล้วตีไม่โดนอีก อะไรอ่ะ จะมานั่งแบบนี้ มันไม่ได้นะมันติดนะ ไปดูจากช่องไหนมา อย่าหาทำนะแบบเนี้ย มันไม่เนียนนะ โอ้ฝั่งนี้ก็ได้เยอะแล้วนะ โอเค อยู่ไหน เขาวิ่งออกไปแล้วนะคนนี้เจ็บอยู่ด้วยนะ มันก็เจ็บทุกคนอะ แล้วก็เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง ไปไหน ยังไง โอเคได้ยินเสียง วิตอริโอ ยังไง ก็คิดจะวนนะก็คิดจะวนนะ โอเคฝั่งนั้นช่วยกันแล้ว ช่วยกันแล้วก็ช่วยกันไป โอเคเสร็จอีกเครื่องหนึ่งไปแล้วไง เหลือ2เครื่องตอนนี้เหยียบไหมเนี่ย โอเคไม่เหยียบนะ ถ้าเหยียบก็แตกเลยนะยังไง โอเปไม้ เปไม้เปไม้แล้วยังไง มันไม่เหยียบนะ ไม่เหยียบก็โดนนะ วนไม่ได้นะรอบมาสั้น โอเคเดี๋ยวไปแขวนตรงนี้เลย เสานี้เวียนกันวนเวียนกัน วนเวียนกันขึ้นหลายรอบแล้วนะ โอเคอยู่บ้านเล็ก แล้วฝั่งนั้นฮิวกันอยู่ ฮิวกันเสร็จแล้วด้วย ยังไงเฟิงหมิน แตกนะแตกนะ โอเค ยังไง ยังไงวิ่งยาว วิ่งยาวๆยาวๆสกดาโย คิดว่ายังไง หลอกไฟหลอกไฟ โอเคก็เจอฝั่งนี้ไง ก็เจอเอด้ามาช่วยไงก็ฟันเอด้าก่อนเลยดิ ก็จะเอาคนชอบช่วยเหลือก่อนนะสายช่วยเหลือเกมมิ่ง ตรงนี้ไม่มีไม้นะตรงนี้เพื่อนเล่นไปแล้วเนาะ แตกนะ โอเค หันหน้าเข้าหินก่อนกันส่องไฟ แล้วมันก็มาส่องจริง โอเค เดี๋ยวตามรอยเท้าไปเลย เจอไง ก็เจอไงยังไง ยังไง ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน ยังไง ก็คิดจะวนไง อ้าว แล้วไม่โดดอ่ะ ถ้าโดดก็อาจจะรอด ไปสักพัก ก็แขวนไป โอเคตายไปเลย แล้วเขาจะไปช่วยเพื่อนไงแล้วฝั่งนี้ก็ระเบิด ก็ปล่อยให้มันช่วยไป ไอ้นี่มันกระโดดนะ มันล้มไม้ หรือว่ามันอะไรอ๋อมันเข้าตู้ อีกาขึ้นหัวไง ก็น่าจะไม่เรียกไปกินข้าวนะ ทรงนี้ โยนเกมแบบ ไม่ค่อยเนียน ก็แขวนไป ก็ตายไปเลยไง เหลือเอด้ากับเฟิงเมียนโอเคอยู่เครื่องนี้ ไม่ฮิวกันก่อนด้วยนะ ยังไง เฟิงเมียน หัวฟ้า เหยียบ เหยียบโอเคสวยดิ ก็แตกไป บอกแล้วกับดักตรงนี้มันใช้ได้ มันกันวนไง กันคนวน ไปแขวนเลย ค่า3เท่ากับชนะ ไม่สนนะจับใครได้แขวนก่อน โอเคตายไป เหลือเอด้าเอด้ายืนอยู่นั่น ก็คิดว่าเนียนมั้ง ก็มี perk บาร์บีคิวไง ก็เห็นทุกคนใน map ยังไง ยังไง อ้าว โยนเกมแบบตึงๆ ก็ตายไป โอเคครับน้องๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็ตีหินไป กระทืบเครื่องไป กระทืบเครื่องไป โอเค ก็ฟันต้นไม้ไป ฟันไปทั่วเลยในจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูแต้มกันนะครับว่าได้แต้มเท่าไหร่ จริงๆจะมาทำภารกิจรายวันแล้วเนี่ย โอเค 27,000